สุดยอดเรือรดน้ำ TOP520 ที่มาพร้อมเครื่องยนต์แรง4แรงม้าและสาย 5 เมตร ให้คุณประสบการณ์รดน้ำที่ง่ายและมีประสิทธิภาพ สวัสดีครับ แนะนำสุดยอดเรือรดน้ำเพื่อการเกษตรที่บ้านครับผม เรื่องน่าสนใจของเรือรดน้ำ TOP520 ได้แก่ เครื่องยนต์แรง มีเครื่องยนต์ 2 จังหวะและประสิทธิภาพ 4 แรงม้า ทำให้มีการพ่นน้ำได้ไกล และมีความแรงมากพอสำหรับการใช้งานในสวนหรือไร่ ความสะดวกสบายในการใช้งาน มาพร้อมสายยาว 5 เมตร และหัวพ่นน้ำ 2 แบบ ที่ช่วยให้การใช้งานสะดวกและหลากหลายในการพ่นน้ำตามที่ต้องการ คุณภาพที่น่าเชื่อถือ มีหัวพ่นน้ำที่ทนทานและไม่รั่วซึม และมีระบบลากสตาร์ทที่ใช้งานง่าย คุณลักษณะเพิ่มเติม มีคุณสมบัติพิเศษ เช่นพลาสติกตัวเรือหนาที่ทนทานและไม่รั่วซึม ผลิตภัณฑ์นี้จึงเหมาะสำหรับการใช้งานในสวนหรือไร่เพื่อการรดน้ำหรือพ่นน้ำอย่างมีประสิทธิภาพและสะดวกสบาย ได้สรุปแล้วนะครับ เรือรดน้ำ TOP520 เป็นเครื่องรดน้ำสวนที่มีประสิทธิภาพดีมีเครื่องยนต์ 2 จังหวะแรงม้า 4 ทำให้พ่นน้ำได้ไกล พร้อมสาย 5 เมตร และของแถมครบ ชุดถุงเครื่องมือกรวยเติมน้ำมัน หัวพ่นน้ำ 2 แบบสายส่งน้ำ 5 เมตร และถังผสมน้ำมัน ทำให้ใช้งานง่ายและมีประสิทธิภาพสูงในการรดน้ำสวน หรือไร่เกษตรกรรมครับ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ ขอขอบคุณครับผม